พอสิแค่ก็มอเดียวไผสิมุดใกล้กว่ากัน
ตื่นกว่าเนาะ
ยังวะยังวะ
เอามุดใกล้ไหน โกโลขึ้นแล้วมันเอาโลด ไผสิมุดใกล้กว่ากัน เด้อ หนึ่ง สองสาม
เออ
หน้ารับเป็นหัวเลย
อยากว่า
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาเอาเหาะ เฮ็ดเหาะในหิมเซ่เนาะ มาเอาเหาะมาเบิ่งกันว่าสิได้ปลาหรือบ่ได้พี่น้อง
เอียน
โอ้เอียนจากก็บ่ได้มันดอก
โอ้มันกบไปไหนเรียบร้อยแล้ว
ได้บ่ล่ะ
ยังเที่ยว
นี่ก็ขี้เหงื่อเนาะเหาะหั่นแหละก็เล่าขึ้น เด้ดังกัด เบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง เฮ้ยได้ป่าเว้ย โอ้ขึ้นมาแล้ว ยังอยู่เซ่ก็มีปลากระเดิดเนาะ
ป้ายังพอ มืดว่าปลากระเดิด
งมมันเกลือ วางได้ตีนมัน จะไปเหยียบลงเลยเหยียบลงหัวเลยมันมี
ยังคือแข็งแห้งพอ
เฮ็ดเลิกมันก็บ่ได้มันบ่วิดแยง เวทแยงมันลุบดินหนัก
มันสิตึกได้บ่ล่ะแฮนี่
เป็นยังตึกเอาตามตกมัน คอออกอยู่จ้ะ
โอ้ย
ย่านบุเขาปะ
กิ่งมากิ่งลงมา
เอาแม่ เปลือกเอาออก
เรื่องอะไรติดต่อปะ
ไว้จับนี่
ใส่ไม้ออก
ออกที่ลานี่เนี่ย รักฮะ สิตึกเห็นยังเหลือแกเอาดอกอะไร เนาะ
เอาตึกอยากตึกก็ตึกเหรอ
ตึกแล้วเป็นงมง่ายเนาะ
เอาแกก็กุ้มหายไปแล้ว
เอาอี
วิ่งมา
เรื่องของสิเอายาวๆไปหาเจ้า โอ้สีมือขนาดกันตึก
เปลือกเปลือกดึงเขา ดึงเขามาพี่
นึกไงว่าเขา
ตีนนี่บ่แล้วตึงนี่ ดึงเขาใช้ตีนมาโหลด ใช้ตีนแห้ง งมบ่วะนี่ได้สีหัก
งม
งม ฮะ บ่แล้วมันสีเต้นได้ป่ะ
เป็นเนาะ
เต้น
บ้า
มันอยากเพิ่ม
โอ้ยฮะเอาก็ก็ตุ๊ดนี่ที่เออ นี่ เลาะเบิ่งจักดอกเลย
พยายามบอกเขาเนาะ
ยางป่าบกมันมันมันโบก เนาะ เฮ้ยประตู
ย่อแน่นี่พูนหาดพูน
อุ้ยประตู นี่มันโอ้ยังคือสัตว์เนี่ยนี่นี่
แน่
ฮะ คุกมัน อย่าไปเหยียบเลยอันนั้นอย่ามันอัน ตีนมันอ่ะ เฮ้ยประตู
หาว่าพอ
เมื่อว่าป่ามันมัน บ่ได้พอมันง่ายได้มีประคอตึงนะออกลูกนี่
โอ้เอาลงก็ไปบนใหม่เลยเฮ้ย
ลูกมันได้บ่เห็น
อย่ามาอย่าง
โอ้มินแห้งดีหนาม
ง่ายพักกันนี่ ไปสมพลอย
พอ
ประตูเนาะ นี่
หาว่ากระตั้มแล้วคำนี้
เบิ้งกูจะเอานี่ เบิ้งกูจะเอาเนาะ
เอารถ เบ้ย ตายคนช็อต
ไปเห็นไปนะ
เฮ็ดมันหยังตก
อ่าขอดโน้ย
มีป่า
เป็นยังไม่ได้แห้ง
อย่ามีโฟโต้
มีว่าใหม่อยู่หน่อย
บ่มีหยัง
ก่อน ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาแกงหินสิพ่อนะ
วัด
แกงหินสิพ่อนะเอาแกงหินสิพ่อนะ แกงหินสิพ่อนะ
มีโฟโต้
บ่ได้น้ำเส้เฮิงเลยนี่ บ่ได้น้ำเส้
ช่วยด้วย
บ่ได้น้ำเส้เฮิงเฮิงเลย
ป้าบุเขาเด้อเพื่อนเลย
หมอหมอนหัวช่วยด้วย
มันบอกเขา
ป้าบุเขา
ช่วยเมลอนด้วย
ป้าบุเขาเลยเพื่อนเลย
หมดห้องจีก่อน เขาจีได้เลย
กี่นะพ่อ
แต่ว่าเขาเผาบ่จัก
เออตรงนี้ ไปจะได้ดีนะ
ขออยากเขาเผา
โอ้มันบ่มีหรอกนะที่ว่าเขาแก้วๆเนี่ย โอ้ <laughs> น้องก่อน
เอาไอ้มาถอดกูสิเสียก่อน
ป้าที่อยู่จ้ะ
เหมือน
เออ
หัวหมอนหัว เตะหนาตัวได้หมอน โอ้ มินอันนี้มินโอ้ยห่วย
หาได้ฮะ
มินก็ขี่ลอยก้อน มินแห้งเลย
โอ้ผักกันเลย
พี่น้องเบิ่งสิลอยหน้าเบิ่งนี่ไปเบิ่งเขาสิหมดไก่กัน ได้บ่ ปกติ เอาอย่างสิพี่น้องเบิ่งนี่ พอสิแค่ก็มอเดียวไผสิหมดใกล้กว่ากัน
มันตื่นกว่าเนาะ
ยังวะยังวะ
บ่เด้อ
เอาไหมเฮ็ดใหม่เลย มันตื่นอยู่แล้วกาไปเฮ็ด
ไผสิหมดใกล้กว่ากันพี่น้อง เอาหมดใกล้ไหน โกโลขึ้นแล้วมันเอาโลด ไผสิหมดใกล้กว่ากัน เด้อ หนึ่ง สองสาม
เออถึกใจ
น่ารับเป็นหัวเลย โอ้ย
กลัว อย่าไป
อ่อนถึกใจ
ที่บ้าใช่ เรื่อง ช่วยด้วย ช่วยเป็นรถด้วย
โอ้ยเดี๋ยวหามึงมาเด่นเนี่ย
เออมาแกงหินซะ
เมื่อย
โอ้ยไปจะเลยเลย
เมื่อยนะเมื่อยนะหามึง
โอ้บ่มีเนาะ มันบกเขา
แล้วมันมีมันเตะเหรอ
มันบกเลยนะก็กูเหยียบหลักเลย
เออ
จะเอามาลงเหยียบขึ้นจังหน่อย
ป่าจังวะ
ฮะอยู่ไส อยู่ไส หามึง กูสิพี่แห่กูหนูจัก แต่วันมุ้ย ฮะ ป้ายัง บอก
โอ้เมื่อย
แกงแกงซะพอน อ๋อมันแกงสมึงพรว้า
เก็บเลยหมด
เอาลงมาหลังหนามันอาบน้ำนะมัน
หมอนอาบอ
น้ำเลิกขนาดพี่น้อง ขนาดแค่ตะพังนี้เพียงข้อเลย อยู่นอกประมาณสามสิบเมตร พบเลิก เฮ้ยของพี่
โอกาส
ฮะ
กายนั้นพวกเขาก็กายว่ากันพายเรือไปอยู่เขาเรียนอยู่ห่าง
เอาไปเอาไปตีหมอง
มันกล้าละกี้นะ
เมื่อยไปอาบน้ำเพิ่ง
โอ้น้ำยังคือเลิกเลย
ไปที่แกเขา
ฮะ
แกเขาแล้ว
เอาตึกก่อน
ตึกยังไงอันนี้
โอ้บ่ตึกบ่ตึกดอกมันมีดอก
ฮะ ว่าอะไรแล้วเนาะ มันหามีพญานาคอยู่เช่นอะไรล่ะ
โอ้เป็นไงโอ้มีแตะกุ
กุ้งหันคักคันเป็นพญาเขียวฮะ
โอ้คนคนเอาอะไรก็ดีเอาคนยังมา
ว่าอะไรเขาเป็นคาเนาะ
นี่นี่นี่ ลูกปลาลูกของนี่นี่
เฮ้ย
หาลูกมันอ่ะ
เออ
หัวโลกไม่รู้ไหม
โอ้ได้ที่กุ้งได้ดิ
โอ้คันพญาเขียวได้เป็นถ้วยเลยเป็นพอนี่
เดี๋ยวพี่น้อง
แล้วกูว่าประคอลูกมันต้องอยู่ในนี่
กินกุ้งนิดนี่ แม่มันบอกออกนะนี่
นี่พี่ตะห้อยนี่ มัดมึงเด้อ
เอาเปลือก แกไปผิดเปลือกเอาผิด
ผมผมผมแต่แต่เลยเอามาอีก
พี่เปลือก อยู่ทั้งเชิงอยู่ทั้งลุม
เอาน้ำตกได้
มามามา
นี่มัด
ป้าดินยามันอยู่หลุมนะมัน ไหวฮะ เห็นไหมฮะ ไปนะที่ล่ะ
มันหมดแต่แต่แต่เนาะ
เป็นบ่เป็นเลย
ไปนะ
เอามาอีก
ไอ้แห่หัน
ม่วนมาละ ม่วนวะ
ไหนมา
ฮ้อนนะ
เดตีมา
อะ
ไป แกขึ้นไปพูดจับลูกมันที่ละนี่ เห็นแล้วบ่ล่ะจับมันถือเออ จะไรตีน
บ่แม่นแนวอื่นได้ดิพี่น้องมาช่วยกับกี่ได้นี่ กินได้ได้นี่
จะไรที่
เอาไปใหญ่เกี่ยวหน่อยเนาะ แต่ก็ไปอะไรกินเนาะ
หืม
ก่อนกิน
ว่าขนาดพญาเขี้ยวได้ละกุ้ง
ลอย
ของมันหมักเด้ใบสมพลอย
ไอ้แกเขามันจับเบื่อ จับผู้แล้วมึงหันเอาดึงขึ้นเขาไปในที่แห่
บ่อาบดอก
หอบอ่ะ
โอ้ กุ้งเมื่อวานแตกอยู่
กุ้งเหรอ
มันยังเกี่ยวได้
ยังเคี้ยวเด็กกีฬาเติบนะ
โอ้ดูดิ ป้า
ออกว่า
ป้าบ่อยู่ไหน
พอละ
ป้ายังวะ
ปลาคอเหรอ
ปลาคอกับบ่ใหญ่สีซ้ำนี่ครับปลาคอ
กระเซ้านั่นแหละมันออกลูกนี่สิ
โอ้ขอเท่ใหญ่เลย
ลากขึ้นมาหน่อยนะ
บ่แม่นนะปลาคอ
กูอยากปลากระเดิดฮะ
แห้งเลยแต่ละนี่
แห้งกับปลาขาว
พออีนี้จะจับ มันบอกเขาแห้จับบ่
นี่ บ่อยู่นี่วะจะไร จับ
มันสิเขาจะได้เห็นแกให้อยู่
ไม่ใช่
บ่แม่นนะปลาขอบ่แม่น
เออตัวเดียวกันฮะ
มันเป็นป่าแบบ
ปลา
ปลาปอกปลาบากเลย
ปลาขาว
โอ้จะตับโตอย่าง
อย่าเฮ็ด
เปลือกแก่แห้งกับ พี่ตีนแห้งปุกไปกันหมด ที่เขาซื้อหายังดี
มึงไปน้ำตีนแฮบ่
เรียกไม่ลง
แก้ผ้าแยงขนาดขึ้นมาโหลด
แกมันก็บ่ได้ดอก
เป็นยังสิบ่ได้
มันก็ ใบใหม่เต็มหมดที่
นู่นลงมาหมด มาหามน้ำหมด
มันหนา
นี่นี่มาเสียจัดจาน
มาเห็นไหม
ฮะ
เสียจัดจาน
ไม่เคยชิดจาน
มันหน่วยบ่ใหญ่มันจ่ายบ่ได้
ปลาปากเลย มามาย่อขึ้นย่อขึ้นน่ะ
เห็นมาล่ะ
เห็นมันมันวนว่ายอยู่แท่นี้มามา
มันก็ย่อขึ้นมันสิมันสิพูดเด้
บ่มีพุ่งเขาเผาเบิดปลาปากฮะ
กูแม่มันสิพูดขึ้นกว่านี้
ฮะ
กูแม่พูดขึ้น
บ่ส่งสิได้เสียงลิ้นดอกมื้อนี้ มันลงมา
มันดีนวับวับอยู่นี่
โอ้โหนั่นฮะสิกลางอย่างนี้
มัน
มันดีน มันจะตั้งบุญ
หัว ลงมา มาป้อนไหม กิ่งลงมา
ว่าป่านะมัน
แห้งอะไรนะป่า ป้ากุ้มๆป่า
คือจะดอกอยู่ในน้ำ มันใหญ่ขึ้นมาเลยเอาทอบ่ทอบ่มือ
ประสูติกับปลาปาก
ประสูติไปตัวบ่ใหญ่ดอกซั่น
น้องถือว่า บริพุโต <laughs> บ้าบ่เขา
ไปใส่ดอกมึงอยากยังเห็นอยู่
ได้หรือบ่
สิจับเอามึงอยาก
บ่ได้บ่ได้พี่น้องขอขอบใจสบายดีบ๊ายบาย โอ้พี่น้องแกงหน่อไม้มื้อนี้ ไอ้ายตรวจเลยมีแกงหน่อไม้ใส่หอยจูบใส่มะอื้อใส่ผักคะ ใส่กระดูกหมูใส่หมักบวบ หลายอย่าง แซ่บๆ